นอนถึงบ้านเขาย้ายบ้านแล้ว
เขานอนเข้าไปถึงตัวอาบน้ำ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ เชิญเข้ามาติดตามรับชมช่องล็อกกี้ที่สายเจอครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เราก็จะมาดูกรรมวิธี การทำกุญแจแล้วก็การบริการถึงที่นะครับ นี่ เนื่องจากว่ากุญแจ Honda นางฟ้านี่มัน มันม่องเท่งนะครับ มัน <laughs> มันบิดคอกุญแจไม่ได้ครับผมเนื่องจากกุญแจมีปัญหาดอกกุญแจมีปัญหาครับ ทีนี้ก็เลยต้องโทรตามช่างครับ ทีนี้ก็ช่างก็บริการถึงที่ครับ อันนี้อยุไซครับนี่
อ่าร้านอยู่ในโลตัสเดชอุดมจ้า
อยู่ในโลตัสเดชอุดมแมันบ่
แม่นหน้าประตูทางเขาเลยจ้า
ไอ โอ้รู้แล้วสัน นี่ครับ อยู่อยู่ตรงทางเขาโลตัสเลยอยู่หมองเขาเจ้าขายไอ ขายของทุกอย่างยี่สิบนั่น แม่นบ่
อ่าติดกับร้านประดับยนต์เลยจ้า
อยู่ เออ ติดกับร้านประดับยนต์ติดกับแผงขายลอตเตอรี่เนาะ
แม่นค่ะติดกับร้านแผงขายลอตเตอรี่ค่ะ
นี่ครับ นี่ครับผม กะผู้ใดที่กุญแจรถกุญแจบ้านมีปัญหานะครับ เพิ่นสามารถเดินทางไปเฮ็ดนอกสถานที่ให้ได้ นะครับสิติดต่อเพิ่นเบอร์หยังล่ะคันแม่นมีคนบอกนี่ บอกเบอร์นะครับ
อ่าศูนย์แปดหกค่ะ
ศูนย์แปดหก
แปดหกหก
แปดหกหก
ห้าหกแปดห้า
ห้าหกแปดห้าครับ
จ้า
นี่ครับ เพิ่นก็ เดินทางออกมาเฮ็ดให้ถึงบ้านครับ นี่ก็มีแต่ว่ามันก็มีค่านอกสถานที่เป็นเรื่องธรรมดา นะครับ นี่อุปกรณ์ ในการเฮ็ดกุญแจในกรุงเทพก็แบบนี้แหละครับในกรุงเทพเขาเจ้าก็ ก็เดินทางออกไปเฮ็ดนอกสถานที่แบบนี้
บาท
ซุมื้อนี้ก็ต้อง service ต้อง delivery แบบนี้ถึงจะ ถึงจะไปรอดเนาะ
แม่นค่ะ
นั่งอยู่กับหมองหลายก็
กลับบ่ได้ค่ะทุกมื้อนี้ต้องออกออกหาลูกค้าจ้ะ
แม่นลางคนเพิ่นก็บ่ได้สะดวก ลางคนก็บ่สะดวกที่จะเดินทางไปไปเฮ็ดเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับ ช่วงนี้ก็ ถ้านำบ้านนอกเฮาครับในเขต อ่าทุ่งศรี อำเภอเดชนะครับอำเภอบุญทลิกนี่ครับ
ไปได้เบิดและจ้ะเพราะว่ามีหลายสาขา
น่าจะรวย โอ้มีหลายสาขา
แม่นค่ะ
ครับนี่ก็
มีหลายจังหวัดหลายสาขา
หรือทีมงานรถดำรถบรรทุกหมู่เฮาหลายๆคันนะครับ ที่กุญแจมีปัญหาอยากอยากเปลี่ยนกุญแจอยากแก้ปัญหาเรื่อง กุญแจก็นี่แหละครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ในข้างต้นนี่เด้อ ก็ลองโทรติดต่อเอาครับ โทรติดต่อถามเพิ่นนะครับ มันก็จะมีค่าบริการนอกสถานที่น้อยนึงนะครับ เป็นค่าเดินทางของเพิ่นนะครับ ส่วน ค่าดอกกุญแจนี่ก็ค่อยคุยตกลงกับเพิ่นเอาครับ นี่ก็ นี่ที่เป็นดอกกุญแจนี่ก็ที่สิเปลี่ยนก็สิมีแบบนี้ก็เป็นอีกราคาแบบนึงครับ ตัวนี้ตัวนี้สิเป็น
เอิ้นเป็นกรอบภาพจ้ะแม่นเป็นกรอบภาพรุ่นใหม่ค่ะ
รุ่นใหม่ๆแล้ว อ่ารุ่นใหม่ๆนะครับ ส่วนเป็นรุ่นเก่าๆก็สิเป็นดอกดอกรีโมทธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่รถรุ่นใหม่ๆทุกคันก็ต้องมีชิปชิปฝังในดอกกุญแจก็สั่นก็สตาร์ทบ่ติด นะครับ นี่ เพิ่น ออกมาบริการนอกสถานที่ครับ เฮากะดัน มา มาเลาะจอกแจกน้ำเบิ่นไปนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ โอ้ เนื่องจากว่ารถมันมีปัญหาเรื่องกุญแจอยู่แล้วครับรถคันนี้ เฮ็ดจั่งใดก็สลักสลักไอ้ตัวสุดท้ายมันก็บ่ยอมขยับมื้อนั้น แม่นบ่สลักมันบ่ขยับแม่นบ่
อ่าเม็ดฟันมันเม็ดฟันมันขามันมันค้างค่ะ
เออเม็ดฟันมันครับ อืม
หามเขาลืมตะไบ ตะไบในกล่องเครื่องมือมีบอก
นี่ครับผม เพิ่นก็มาสองคนกันครับ สร้าง มันบินหรือมันเป็นห้อยบ่สร้าง หรือมันจั่งใด
นี่ครับเขาเปลี่ยนสลักให้
<laughs>
ปกติมันจะเป็น เป็นแบบนี้
อืมแม่นแม่น
ปกติจะเป็นมันอย่างนี้เดี๋ยวนี้เขาใส่
ครับ
เหล็กครับ
อืมเป็นเหล็กเลย
เขาถอดทิมของเจ้าเบิดละแขวกุญแจเจ้านะเบิ่งแต่มันถอด้เบาออกมาได้จัง
โอ
เขาไม่ได้เปลี่ยนเม็ดฟันให้แต่ว่าเขาถอดทิ้ง
แม่นปกติถ้าเราเสียบเข้าไปมันสิร่องแทงขึ้นตามร่องร่องกุญแจเนาะ
อันนี้ต้องต้องข้อมันน่ะบ่คะ
แมนค่ะ
ต้องข้อมันก็ไปเฮ็ดบงร้านอันทางโค้งไฟแดงล่ะค่ะร้านได้นั่น
เขาถอดถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งจิ้มออกมาเบิ้งเม็ดฟันสิเหลือจังเม็ดถ้าว่าถอดกุญแจออกได้แสดงว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนเม็ดฟันปกติแล้วมันจะต้องเปลี่ยนเม็ดฟันแบบนี้
แต่ว่า ได้ยิน สตาร์ทแต่ว่าถอดกุญแจออกได้เสยลูกก็ยังเงืด
ถอดกุญแจออกได้นั่นแสดงว่าเม็ดฟันอ่ะเขาถอดทิ้งหมดค่ะ
เขาบ่ให้มี แม่นเขาบ่ให้มีเม็ดฟัน
เนี่ยคือคือเม็ดฟันที่จะต้องเปลี่ยนแต่เขาไม่เปลี่ยนไงคะตัวไหนมันโผล่ตอนนี้ปัญหาคือดอกกุญแจมันสึกพอเราเสียบกุญแจเข้าไปเม็ดฟันมันโผล่
เขาเจ้าก็ถอดออกเลย
เขาก็ถอดเบ้ามันออกมาพอพอเม็ดฟันมันโผล่เขาก็ถอดถอดทิ้งถอดทิ้งถอดทิ้ง
เออ ครับ
เหมือนแขวข้นห้านั่นแหละ
นี่ครับ อันนี้เพิ่นก็เพิ่นก็เซาะร่องเรียบร้อยนะครับเซาะร่อง มันสิมี เอ่อ มันสิเป็นดอกหนาเนาะ มันสิเป็นสองทางสองฝั่งแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะตัวนี้เขาเอิ้นดอกสไลด์ค่ะกุญแจดอกสไลด์มันจะบ่คือดอกฟันปลาธรรมดาค่ะ
ดอกสไลด์แม่นบ่ อืม
กุญแจมันจะมีหลายแบบ
ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆก็เป็นฟันปลาเนาะ
แม่นค่ะจะจะส่วนมากก็จะเป็นของยี่ห้อ Honda นี่แหละค่ะที่จะเป็นร่องสไลด์เขาเอิ้นร่องสไลด์สองฝั่ง
ครับ
ถ้าเป็น Mazda ถ้าเป็น
มิตซู
เอ่อ Ford เพิ่นก็จะสไลด์ร่องเดียวแต่ถ้าเป็นเชฟเป็นโตโยต้ารีโอรุ่นใหม่ก็จะเป็นสไลด์ร่องกลางเม็ดฟันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าเป็นของสมัยมูเฮาตะกี้เขาเอิ้นเป็นแบบฟันปลาค่ะ
อืม
เข้าไปเปลี่ยน
นี่ครับ อันนี้เป็นกล้องเอ่อ
ป้องกันขโมย
สัญญาณกันขโมย
แม่นจ้ะ
นะครับ เป็นกล้องติดตั้ง
ตัวเก่า แม่นค่ะบ่แม่นของแท้
กล้องติดตั้ง ถ้าเป็นมากับรถจริงๆ มันจะเป็นแค่เส้นทันล็อก อ่า เป็นกุญแจรีโมทธรรมดา นะครับ แต่ว่ารุ่นรถรุ่นเก่าๆส่วนมากก็ เอ่อ ติดตั้งเพิ่มเติมเอา
ออกมาแล้วแม่ยุ่งมาแล้วค่ะ
น้อยนักน้อยหนาสิมีมีแต่เส้นทันล็อกติดมาซื่อๆ
บ่บ่แม่ไปเส้นอันนั้นคือเส้น
เส้นทันล็อกธรรมดานะครับนี่ครับ ตอนนี้ช่างเพิ่นก็ ถอด
แม่นค่ะมื้อนั้นจริงๆมันเอา
ถอดเส้นทันล็อกออกแล้ว มีแต่ห้อยขนมหลานเต็มอยู่ <laughs> นี่ครับ รถก็มีแต่ขี้ฝุ่น
แม่มาบอกกับ
อืม
อ่าแม่นค่ะเป็นกรอบพับแต่ว่าสิเป็นอีกลักษณะหนึ่งแต่ว่าก็สิเป็นพับขึ้นจังซี่ล่ะเวลาปลดกระดีดการ
นี่ครับ กะ สร้างเพิ่นมีหลายสาขาครับพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากใช้บริการเพิ่นก็
ถ้าบอกมันสิหลายค่ะ
โทรสอบถามเพิ่นเบิ่งเอาเด้อผู้ใดอยู่โซนใดโซนอำเภอปราสาทสุรินทร์บุรีรัมย์เฮาก็มีครับ โซนอ่า
มาและค่ะกำลัง ค่ะ
กาฬสินธุ์ก็มีครับทีมงานรถดำรถแมคโครรถเก๋งที่เป็น เอฟ ซี ในช่องล็อกกี้อินดี้ครับก็
โอ้ย
เบอร์ก็ให้ไปแล้วนะครับก็ ติด
โอเค
ติดต่อ โทรสอบถามเพิ่นเบิ่งเอาครับผม
รับรองว่าบรูดอีกค่ะรูดอีกเตะเลยว่ะนี่
นี่ครับเพิ่นรับประกันรับประกันการเตะหนึ่ง หนึ่งบับเลย
เตะเตะน้องเด้อ
เด้ รับประกันการเตะ
บ่แม่นหมายถึงว่าถ้าสตาร์ทแล้วถอดกุญแจออกได้นี่ให้เตะแบบนี้เลยนะ เพราะว่ามึงหันสิบสองฟันเหลือ
เตะ
เหลือสอง
เหลือสอง
ตัวนี้เอาให้ครบทุกฟันค่ะ
นี่ครับ
ให้สิบฟันเลย เพราะว่าอีกสองฟันคือสิบอบอได้ โอเค
นี่
อ่ะ ประกอบ เดี๋ยวสิไปลงรีโมท
โอ้กูจะได้พันสองกูได้ปะ
ดอกนี้
นี่ครับ
ดอกนี้พี่
นี่ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับดอกเสร็จแล้วเรียบร้อยช่างก็ไปลองแล้ว นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ในการ บริการ service นอกพื้นที่ของช่างทำกุญแจครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับถ้าอยากซ่อมกุญแจอยาก แก้ไขเรื่องปัญหากุญแจเปิดไม่ได้ก็ติดต่อมาที่เบอร์
ลืมไปว่าดอกนี้มันก็ต้องใส่ได้เลยเพราะว่า
ที่อยู่ต้นคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็
เพราะว่าเข้า
บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ
ดอกนี้ก็ต้องใส่ได้เพราะว่าชิปอยู่นี่